เดี๋ยวก็ซิงได้แต้ม เป็นเซิร์ฟ
สามหนึ่ง
นี่ แต่ไลท์ไม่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 ยาวเลยวะ เดี๋ยวน็อกเดี๋ยวน็อกกับแดดมาน็อกอีกแล้ว
ศูนย์หนึ่ง
สองไปน้องได้แต้ม สอง
ตรงดี น้องมิวสิกได้แต้ม
สองไปน้องได้แต้ม สามเท่า
หนึ่งเท่า
สองได้แต้ม สามสี่
เวลาพร้อมนะครับ หนึ่งเท่า บอกเสียครับน้องมิวสิกได้แต้ม
สี่เท่า
สองหนึ่ง
ส่งพี่น้องได้แต้ม ห้าสอง
ผมเป็นซิงได้แต้ม
สวัสดีพี่ๆน้องๆอีกครั้งหนึ่งเนาะ
สองพี่น้องได้แต้ม
วันนี้ยอมรับนะครับยอมรับในข้อผิดพลาด ตะกุกตะกักเป็นบางช่วงนะครับเพราะว่าอากาศร้อนเนาะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
สองเท่า
ต้อง
สี่หก
ผมต้อง ยังไงดีต้องรีบเปิดเลยนะฮะคู่นี้ครับเกิดเกมเดือดระหว่างยกบ้านซิ่งในชุดสีแดงฝั่งซ้ายมือนะครับ
พี่น้องได้แต้ม
เราน้องมิวสิกในฝั่งขวามือ ปรากฏว่า ผัดกันชนะคนละเซตนะครับโอ้โหเป็นคู่เดือด เอ่อคุณห้าพฤศจิกาพี่โลกจะจัดแข่งตะกร้ออีกเมื่อไหร่ครับผมอยากกลับไปแข่งตะกร้อที่บ้านบ้างจังต้องต้องติดตามข่าวสารทางทั้งเพจผมนี่แหละฮะเนาะเพราะว่าพี่เบียงน้องนักกีฬาจะจัดตะกร้ออย่างไรก็มาฝากผมโพสในเพจเนาะเดี๋ยวต้องรอดูโพสแล้วกันโอเคครับต้องเสี่ยง ผมก็เลยเสี่ยงนะฮะเสี่ยงเปิดมาเพราะว่าคู่นี้เดือดครับมีเซตสาม โอ้โห เต็งจากสุโขทัยกับ เต็งจากพิษณุโลกเลยนะครับ อ่าทักทายไม่ทั่วถึงต้องกราบขออภัย อ่าอากาศมันร้อนจริงๆนะครับ คู่นี้เดือดเลยนะครับโอ้โห ฝั่งซ้ายมือยกบ้านซิ่งชุดสีแดงครับหน้าขวาเป็นเจ้าเบนซ์ส่วนซ้ายชงก็เป็นเจ้าต้าเขียงหมูเนี่ยนะฮะส่วนตำแหน่งแบ็กก็นี่แหละครับพี่อ้น
สองสี่
ซามูไรสุภาพรักวงฤทธิ์
ยกสิ่งได้แต้มเป็นเซิร์ฟ
เอ่อต้องใช้พัดลมไอเย็นติดหลังโทรศัพท์ครับ เอ่อผมใช้เอ่อแอร์เย็นติดแล้วนะครับตอนนี้ผมติดมาตั้งนานแล้วฮะแต่ว่าเอาไม่อยู่ครับ <laughs> เอาไม่อยู่พบกับทีมน้องมิวสิกในฝั่งขวามือชุดสีฟ้านะครับหน้าขวาทำก็เป็นจ่าเอฟจากกองบินสี่สิบหกตำแหน่งซ้ายชงก็เป็นเจ้าต้อมตำแหน่งแบ็กก็เป็นเจ้ายะเฉยๆสุริยะ
สี่สาม
โอ้โหคู่นี้เดือดครับ
เสียครับน้องมิวสิกได้แต้ม
เล่นกันถึงแต้มดิวเลยนะฮะ
นักกีฬาสองทีมลงสนามครับ
อ่าเพราะว่ารอบนี้เป็นรอบน็อกเอาท์นะครับแพ้ไม่ได้เลยนะฮะไม่มี
สามห้า
ที่ให้ยืนสำหรับผู้แพ้นะครับกลับบ้านอย่างเดียวครับ โอ้โหแต้มเบียดกันครับ ลูกนี้เจ้ายะเปิดแล้วชงให้จ่าเอฟเขี่ยเบาๆเอาแล้วครับเจ้าต้าเกี่ยวได้ชงให้เจ้าเบนซ์
เก้า
ว่ายังไงลูกนี้เรียบร้อยครับล็อกแต้มให้ยกบ้านซิ่ง
มิวสิกได้แต้มเป็นเซิร์ฟ
สวัสดีครับเสี่ยไม้พี่เอเบสปอร์ตสวัสดีทุกท่านเลยเสดิตกำแพงน้องหนุ่มพ่อน้องบอล
ชนะแต้ม
พี่ประทีปน้องหนุ่มบางกระทุ่ม ปุกกี้หรือปักกี้นะน้องเซปักสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ พี่อ้นสดหรือเปล่าครับ
เกี่ยวครับพี่ครับ
สี่สิบ
<laughs> พี่อ้นสดหรือไม่สดไม่รู้แต่ตอนนี้กลัวแดด <laughs> แดดจัดเลยครับพี่โอ้โหแดดเปรี้ยงๆเลยครับผมก็เสี่ยงเปิดมาเพราะว่าคู่นี้กลายเป็นคู่เดือดครับมีเซตสามฮะเล่นกันถึงแต้มดิวเลยนะครับ
แต้ม เอ็ดสี่ ชัยแต้ม
ก็อากาศมาร้อนเนาะไม่รู้จะไหลได้ยาวหรือเปล่าถ้ามันดับไปแสดงว่าโทรศัพท์ผม
ห้าสี่
ครับสวัสดีพี่ดำธรรมชาติท่าลองเนี่ยสวัสดีครับ
ห้าสิบเอ็ด
แต้มอยู่ที่ห้าต่อสี่ครับแต้มต่อแต้มเลยนะฮะคู่นี้เอาแล้วครับเสิร์ฟออกแบบนี้เป็นแต้มของยกบ้านซิ่ง
สองซิได้แต้มเซิร์ฟ
ชัยได้แต้ม
มาเลยครับห้าเท่า โอ้โหเสียดายนะฮะมาดีทั้งคู่ครับแต่ดันมาเจอเจอกันรอบนี้นะฮะ ก็ต้องมีทีมใดทีมหนึ่งที่ อกหักแล้วครับ
สิบเอ็ดหก
เนาะ อีกทีมหนึ่งก็ต้องสมหวังอีกทีมหนึ่งอกหักแน่นอนสวัสดีน้องเตือนใจด้วยนะจ๊ะ ช่างน้อยพี่โลกไปกี่ทีมครับพี่โลกมีมาเนี่ยนะฮะทีมน้องมิวสิกฝั่งขวามือชุดสีฟ้าเนี่ยแหละครับ
ห้าเท่า
ชัยได้แต้ม
ลูกนี้พี่อ้นเสิร์ฟไม่ข้ามอะไรครับเป็นแต้มของทีมน้องมิวสิก
เสียครับน้องมิวสิกได้แต้ม
สวัสดีน้องเอ็ก วังทองด้วยนะครับพี่พันธ์บอกว่าทีมเจ้าตาลเป็นไงบ้างทีมเจ้าตาล
เจ็ด
เอ่อ เจ อาร์ น้ำดื่มจะเตะคู่สุดท้ายในสนามสองครับ ยัง เพราะว่าตอนนี้เป็นคู่ที่สองครับ
หกห้า
บล็อกดี ช่างอีได้แต้ม
สวัสดีน้องบีด้วยนะครับ เอ่อน้องแบงค์ แบงค์รถบ้านบอกว่า
บล็อกเสียครับยกซิ่งได้แต้ม
ที่ไหน ถ้าถามแบบนี้ก็ต้องบอกว่าไม่บอกอ่า
เสิร์ฟ
สิบเอ็ดแปด
ไม่บอกเดี๋ยวแบงค์มา มาเอาถ้วยเขาไปอีก <laughs>
สองพี่น้องได้แต้ม
เป๊ะนัดนัดปีแล้วปีแล้วอ้นได้ลอง
หกเท่า
ได้ลอง อืมปีที่แล้วทีมพี่อ้นก็ได้รองแชมป์นะฮะในงานนี้นะครับ
แปดสิบสอง
แล้วก็มาชุดเดิมเลยครับ วันนี้จะ ว่ายังไงฮะ
สองพี่น้องได้แต้ม
จะไป
น้องมิวสิกได้แต้มเป็นเซิร์ฟ
จะไปตัดเชือกหรือว่า
สิบสามแปด
จะหลุดตั้งแต่รอบนี้ครับนี่แหละครับ ที่เป็นที่ตายแล้วฮะรอบสองคือรอบน็อกเอาท์ครับ
สองพี่น้องได้แต้มในกีฬาแต้มเดียวเกมนะครับช่างอีท
ครับพี่ชาติอืมคุณห้าพฤศจิกาบอกว่าผมน้องดาบนุครับวันนั้นที่ไปเล่นตะกร้อสนามครับพี่โลก
แปดสิบสี่
ที่ชงให้ ผมเตะจำได้ไหมครับอ๋อ อ๋อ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 จำได้จำได้จำได้ จุ่มถังถังน้ำแข็งที่คัดจะได้ไม่น็อก <laughs> เอาเอาว่าเข้าไปน้องเตือนเดี๋ยว
สิบเก้า
<laughs> ยังใหม่ชัดเจนขอบคุณครับพี่ชาติ
เจ็ดหก
ช่างอีทได้แต้ม
โอ้โหเอาเจ็ดต่อหกนี่แหละครับแต้มต่อแต้มฮะคู่นี้แบบหมาฝีมือดีทั้งคู่พี่อ้นยังเปิดได้อยู่เจ้าตาไล่ชงให้เจ้าเบนซ์
สิบ สี่
เอาละฮะจังหวะเตะลูกนี้ยังล็อกแต้มให้ยกบ้านซิ่งได้เจ็ดเท่า
ซิกได้แต้ม
นักกีฬาสนามครับการแข่งขันในเซตที่หนึ่งนะครับสองพี่น้องชนะช่างอีทไปสกอร์สิบห้าต่อ
ตอนแรกผมว่าจะพัก สักพักหนึ่งนะฮะแต่เห็นคู่นี้มันครับ คู่นี้มันฮะเดือดแน่นอน ก็เลยตัดสินใจเปิดมาอีกครั้งหนึ่งไม่รู้ว่า มันจะน็อกหรือไม่น็อกถ้าดับไปก็ต้องขออภัยนะฮะ เปลี่ยนมาทางยกบ้านซิ่งครับ
เจ็ดเท่า
จะได้เสิร์ฟโดยพี่อ้นสุภาพรักวงลิกอดีตทีมชาติไทย เอาละครับเจ้ายะเปิดเจ้าต้อมชงเอ้ามีสะดุดนิดนึงยังได้อยู่ครับเอาละครับโอกาสของยกบ้านซิ่ง เรียบร้อยครับเตะคอมบล็อกล็อกแต้มให้ยกบ้านซิ่งครับเจ้าเบนนะฮะ
บ้าน ได้แต้มครับนักกีฬาเส้นหลังครับสลับแดนครับ
แปดแต้มเปลี่ยนแดน โอ้โห ไม่น่ามาเจอกันรอบนี้ครับเอา เต็งจ๋าจากสุโขทัยกับเต็งจ๋าจากพิษณุโลก
นักกีฬาไม่พักนะครับสลับแดนครับ
ระวังเครื่องดับอีก <laughs> เออบล็อกติดแต่ไม่เด้งเสียดายนะเมื่อกี้อ๋อครับ อ่าจำจำได้แล้วฮะที่ พอดีหมวดนุก็แวะไปเมื่อวันสองวันเห็นบอกว่า น้องมาซ้อมที่ในหลุมก็นึกนึกหน้าไม่ออกเนาะโอเคโอเคจำได้แล้วฮะจำได้แล้วครับเพราะว่าวันนั้นไปซ้อมในหลุม
เจ็ดแปด
โอ้แต้มตัวนี้อยู่ที่เจ็ดต่อแปดแปดแต้มเป็นแดงนะครับตอนนี้น้องมิวสิกมาอยู่ฝั่งซ้ายมือ
นักกีฬาหมดเวลาพักครับนักกีฬาทั้งสองทีมลงสนาม
ถัดนิดหน่อยๆพี่โอนยังเปิดได้อยู่อาแล้วครับโอกาสของยกบ้านซิ่งห่างนิดนึงเจ้าเบนซ์ยังเตะล็อกแต้มได้ดีอยู่
ซิ่งแต้ม
โอ้โหคู่ดีครับ เล่นกันแต้มต่อแต้มจริงๆฮะ กว่าจะขยับกันได้ทีละแต้ม
สองพี่น้องมอเตอร์เป็นฝ่ายส่งลูกก่อนนะครับ
สวัสดีครับน้องโอพิษณุโลกเจ้าบิ๊กลงหรือยังครับเจ้าบิ๊ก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 ยังครับยังยังพิชาติ
ศูนย์ศูนย์ เก้าเจ็ด
เอาละครับแต้มอยู่ที่เก้าต่อเจ็ดยกบ้านซิ่งขึ้นนำพี่อ้นไปทางไหนอย่างไรเข้าช่องกลางยังเปิดได้อยู่เจ้าต้อมไล่ชงให้จ่าเอฟ
ได้แต้ม หนึ่ง
เอาละครับจังหวะเตะลูกนี้เบิร์ดไปนิดนึงเอาละครับเป็นโอกาสของยกบ้านซิ่ง
เวิร์กที่ได้แต้ม
โอ้โหโอกาสมาแล้วนะครับยกบ้านซิ่ง
นักกีฬาเส้นหลังครับทีม
ช่างได้แต้มขอเวลานอกครับ
ต้องรักษาแต้มระยะห่างไว้ให้ได้นะครับโอกาสก็จะค่อนข้างสูงครับ อยู่ไม่ได้แล้วฮะ อากาศร้อนครับต้องขอเวลานอก
ศูนย์สอง
<laughs> ผ่อนลมหายใจกันนิดนึงครับ โอ้ยอยากให้ลมๆสักที จะได้ถ่ายทอดกันยาวๆนะครับ
บอกดีสองพี่น้องได้แต้ม
คุณสมชายใช่ไหมครับสวัสดีครับ เจ อาร์ มาแข่งด้วยไหม มาครับ เจ อาร์ มา เจ อาร์ มา ไม่น่าเตะเสียเลยลูกนี้ครับสวัสดีทุกท่าน
สองหนึ่ง
ก็อากาศน่าจะค่อยๆค่อยๆเบาร้อนแล้วนะครับตอนนี้
สองพี่น้องได้แต้ม
ก้อนเมฆบังนิดนึงอ่ะคอยยังชั่วแล้วฮะ สวัสดีครับสวัสดีน้องลุงจาก
สองเท่า
สิงห์เท่าด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ใหญ่ประสานปิ่นทองด้วยนะครับ
สองพี่น้องได้แต้ม
อ่ะมาชมตะกร้อ
นักกีฬาทีมหมดเวลาพักครับ
เดือดเดือดมันๆครับ คู่นี้ฮะเซตสาม จะออกทางไหนจะเป็นของใคร
สองสาม
ระหว่างน้องมิวสิกทางฝั่งซ้ายมือ กับยกบ้านซิ่งในชุดสีแดงฝั่งขวา
สองพี่น้องได้แต้ม
คุณอัมพรบอกว่าสองพี่น้องแข่งตอนไหนกำลังแข่งตอนนี้ฮะอยู่ที่สนามหนึ่งเดี๋ยวนะครับ
สี่ สอง
<laughs> ไปทีละสนามครับเดี๋ยว แต้มนี้เสิร์ฟข้ามให้บล็อกแล้วติดอ่ามันก็อยู่ที่จังหวะนะครับอยู่ที่จังหวะ
นักกีฬาพร้อมนะครับ เจ็ดสิบ
โอ้โหแต้มตอนนี้ตามอยู่เจ็ดต่อสิบครับน้องมิวสิกเจยะ
สองสี่
เสิร์ฟทัดเน็ตหน่อยๆเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยังชงได้อยู่ห่าง แต่ว่าเตะเอาโดนเกี่ยวได้เจ้ายะไล่ชงไปให้จ่าเอฟว่ายังไงลูกนี้เรียบร้อยครับเอาแล้วครับโอกาส
แต้ม
นี่แหละครับ จังหวะใครจังหวะมัน โอ้โห เตะแล้วเกี่ยวได้แบบนี้
หกสอง
นี่แหละครับต้องรักษาโอกาสไว้ให้ได้แล้วก็ได้จริงๆนะครับทีมน้องมิวสิก
ช่างอีได้แต้ม
เอ่อ ท่านผู้ใหญ่ประสานถามว่าร้อนมากไหมอือหือตอนนี้
สามหก
ร้อนจน
สิบแปด
เหงื่อเป็น เป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้วฮะ <laughs> แต้มอยู่สิบต่อแปดยกบ้านซิ่งพี่อ้นเสิร์ฟมายังเปิดได้อยู่ชงห่างนิดนึง
สองพี่น้องได้แต้ม
โอ้จังหวะนี้เตะไม่ข้ามเอาแล้วครับเป็นแต้มของยกบ้านซิ่ง
สิ่งในแต้ม
เจ็ดสาม
มันต้องแบบนี้สวัสดี น้องเสน่ห์ด้วยนะครับ
ช่างอีได้แต้ม
เอ้า แล้วนะเบอร์เบอร์หกก็ไปยืนภาคมันไม่ลงเองนะ <laughs> อ้าวแดดมาอีกแล้ว
สี่แปด
โอ้โห เออจ้าจ้าเลยเนาะ
แปดสิบเอ็ด
เอาภาวนาอย่าอย่าดับนะจ๊ะ แต้มตามอยู่แปดต่อสิบเอ็ดครับน้องมิวสิกเจ้ายะไปที่หน้าซ้าย สันแก้ไขอ้าวจังหวะนี้เจ้าต้อมหลุดครับ
ยกบอลซิ่งได้แต้ม
โอ้โหเสียดายโอกาสครับ สวัสดีเสียสมัยไทยญี่ปุ่นดินแดงด้วยนะครับ <laughs> ท่านผู้หมวดอ้างสวัสดีครับสวัสดีครับ
ส่งอีแต้
เสียดายล็อกแต้มไม่ได้ลูกนี้อืมก็มันเป็นจังหวะนะ
ห้า
ผมว่ามันเป็นจังหวะที่ว่า
แปด
สิบสองแปด
แต้มตัวนี้อยู่ที่สิบสองต่อแปดยกบันซิงขึ้นนำ พี่อ้นเอาละครับ
แต้
สุเสียน้องมิวสิกได้แต้ม
จังหวะนี้พี่อ้นเสิร์ฟไม่ข้ามเป็นแต้มของน้องมิวสิก อ้าวจะตามทันหรือไม่ทันขยับเขยื่อนขึ้นมาแล้วฮะเก้าต่อสิบสอง
เก้าห้า
แต้มตั้งแต่ต่อไปนี้น้องมิวสิกห้ามพลาดเลยนะครับต้องพยายามเดินแต้มให้ได้นะฮะ
ช่างอีได้แต้ม
เก้าสิบสอง
แต้มอยู่ที่เก้าต่อสิบสอง ตัดหยอดช่องซ้ายแบบนี้เจ้าต้าเปิดนิ่งชงนิ่ง
หก เก้า
ทัดบล็อกออกไปเอาละครับยกบันซิงก็ไม่ยอมนะฮะยังล็อกแต้มหนีไปได้อีก
เสียครับยกบอลซิ่งได้แต้ม
เอากำลังจะทันไม่ทันหนีไปอีกแล้ว งานเข้าแล้วฮะน้องมิวสิก เซตสามแล้วนะครับไม่มีเซตสี่แล้วฮะ สู้กันถึงชั้นฎีกาแล้วนะครับ
สิบสามเก้า
สิบสามต่อเก้า ต้องล็อกให้ได้เท่านั้นนะฮะแต้มต่อไปนี้ห้าม
พี่น้องแต้ม
เปิดไม่ค่อยดียังไล่ชงได้อยู่ เอาละครับยังสั่นล็อกแต้มได้
น้องมิวสิกได้แต้มเป็นเซิร์ฟ
จากเอฟ
หกสิบเอ็ด
จากกองบินสี่สิบหกพิษณุโลก เอ่อน้องลุงถาม คอมเมนต์ว่าเซตสองหรอครับเซตสามลุงเซตสาม คู่นี้ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาคนละเซตแล้วถึงถึงแต้มดิวเลยนะฮะกว่าจะชนะกัน
สองแต้ม
สิบสิบสาม
ได้ โอ้โหแล้วมาเซตสามแบบนี้สิบต่อสิบสามทันหรือไม่ทัน ทัดนิดหน่อยๆพี่โอนยังเปิดได้อยู่
หก
จะต้าไล่ชงให้เจ้าเบน เคาะเบาๆเอาละครับโอ้โหเตะ
บอลซิ่งได้แต้ม
แรงๆเกี่ยวกันได้ เตะเบาๆเป็นแต้มขึ้นแท่นแล้วครับยกบ้านซิ่ง ครับสวัสดีครับ
เจ็ดสิบสอง
ผู้ใหญ่ดิด น้องตอกลอมจินกอยครับสวัสดีครับ เออเหลี่ยมไหน เป็นเหลี่ยม ภายในเอ่อเอ่อประชาชนเป็นเหลี่ยมประชาชน
แต้ม
เจอแต้มเดียวเก็บครับ
ทั่วไป ภายในอุตรดิตถ
สิบสี่สิบ
์ไม่มีจำกัดแต่ต่างจังหวัดถ้าจะมาร่วมต้องเอาแบ็กสี่สิบมา
สิบสองแปด
เอาละครับงัดขึ้นมาจังหวะของน้องมิวสิกครับโอกาสต้องรักษาให้ได้เอาละครับแล้วล็อกแต้มได้ยังอยู่ครับยังอยู่ยังไม่ปล่อยให้เกม
สองพี่น้องแต้ม
โอ้ยแต่แดดส่องทำไงดีเอ่ย โทรศัพท์อย่าเพิ่งดับนะจ๊ะ โอ้โห
แปดสิบสาม
แต่ก็เดือดมันมันอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะคะ ถ้าเป็นต้องหยุดอีกพักหนึ่ง
สองพี่น้องได้แต้มในกีฬาแต้มเดียวเกมนะครับช่างละเอียด
อ้าว เออนักเตือนบอกว่าขอเสื้อให้ด้วยขอเสื้อใครคะล่ะคะ
สิบสี่แปด
นักกีฬาแต้มเดียวเกมนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบสี่
ช่างละเอียดได้แต้ม
สิบเอ็ดสิบสี่โอ้โหโอกาสยกบ้านซิ่งค่อนข้างสูงนะครับ เอาละฮะเสิร์ฟไม่ข้าม
กีฬาเส้นหลังครับ ผลการในเส้นที่สามครับยกวันซิ่งชนะไปสิบห้าต่อ
ผลการแข่งขันก็เป็นทีมยก
กีฬาสนามครับ
สิบเอ็ดผลการแข่งขัน
บ้านซิ่ง
ผลการแข่งขันนะครับ
ยกวันซิ่งชนะไปสองต่อหนึ่งครับนักกีฬาสัมผัสมือครับผม
ก็เอาชนะทีมน้องมิวสิกไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งเซตได้เข้ารอบแปดทีม